สวัสดีค่ะ รถมือสองป๋อมแป๋มรีวิวค่ะ พบกับแปมอีกแล้วนะคะ วันนี้แปมเอารถเก๋งนะคะ ผ่อนถูกๆมาให้คุณลูกค้าได้เลือกชมเพิ่มเติมค่ะ ใครอยากได้รถเก๋งมือสองนะคะ สวยๆคัดเกรด A ผ่อนสบายๆนะคะแปมแนะนำคันนี้เลยค่ะ เป็นเจ้า Mazda 2 นะคะ 1.5 Spirit Sport ค่ะ สีขาวสวยๆ เนียนๆ แบบนี้นะคะ คันนี้ปี 12 มาอยู่ที่ 161,000 กิโลเท่านั้นค่ะ เราตั้งขายในราคาเพียง 235,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะสวยกิ๊บเลยเนียนๆนะคะ เดิมๆทุกจุดนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเลยนะคะ มีคัดเกรด A มาให้แล้วนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆ เพียงแค่เดือนละประมาณ 4,000 บาทเท่านั้นสำหรับใครนะคะที่รายได้ 10,000 ต้นๆนะคะ คันนี้ได้เลยนะ ซื้อได้เลยนะคะ สวยๆ ถูกๆนะคะ ผ่อนรถยนต์เหมือนผ่อนมอไซค์เลยนะคะคันนี้นี่เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวแบบพาไปดูรายละเอียดตัวรถกันเลย นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ ลูกค้าโคมไฟสวยๆขาวๆใสๆแบบนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector เลยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ตัวโคมนะคะ ไม่หมองไม่เหลืองเลยนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะคะ ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วนะคะ นี่เดิมๆเลยนะคะ ด้านหน้ากระจังนะคะ โลโก้ Mazda แบบนี้นะคะ นี่เนียนๆสวยๆนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะสำหรับคันนี้ นี่อันนี้โคมไฟด้านขวานะคะ นี่ใครอยากมาดูรถจริงนะคะแบบได้เลยนะคะ ที่เราสนุกคานะ ส่วนตัวล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ แม็กแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ นี่ตัวนี้ได้เป็น ขอบ 16 นะคะ ขอบ 16 นะนี่เป็นยางปี 18 นะคะ ยางก็ค่อนข้างเสื่อมสภาพ เดี๋ยวเราเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะ ลูกค้าดูในส่วนของตัวซุ้มล้อกันบ้างนะคะ ซุ้มโป่งล้อด้านในนะคะ ไม่มีผุนะ ไม่มีสนิมนะคะ ลูกค้ามองเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ สวยๆนะคะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกนะคะ หรือว่ารอยถลอกของตัวสีเลยนะคะ สีแท้เดิมโรงงานนะคะ สีขาวบางเดิมเลย กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่ด้านข้างกระจกเลย มือจับนะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ กระจกแท้เดิมนะคะ นี่มีตาโลโก้ Mazda นะคะ ทั้ง 4 บานเลยนะคะ อันนี้บานหน้านะคะ บานหลังนี่ นะคะ กระจกแท้เดิมนะคะ แต่ว่าที่เห็นใสๆแบบนี้ยังไม่ได้มีการติดตั้งฟิล์มนะ เดี๋ยวฟิล์มแถมให้นะคะ ลูกค้า แถมแล้วก็ติดตั้งให้เลยเนาะ มาดูภายในกันบ้างนะคะ ภายในห้องโดยสารสวยๆเลยนะคะ พวงมาลัย3ก้านแบบนี้นะคะพวงมาลัยไม่มีริ้วรอยไม่ถลอกนะคะสภาพสวยสมบูรณ์ มีปุ่มมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะนี่เพิ่มความสะดวกสบายเนาะ หน้าจอตัวนี้นะคะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ แอร์แบบ manual นะคะเกียร์ออโต้มีที่วางแก้วนะคะ เบาะนะคะฝั่งผู้โดยสารสวยๆเลยเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะลูกค้าเห็นไหมคะสวยๆเนียนๆแบบนี้นะคะไม่มีขาดไม่มีปริเลยนะคะสวยๆกิ๊บๆแบบนี้ กุญแจเป็นไขสตาร์ทนะคะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็โชว์ในส่วนของตัวเลขไมล์ นี่ค่ะชึ่งเดียวติดเห็นไหมคะเลขไมล์แท้เดิมนะคะไมล์ไม่มีกลับไม่มีกอนะไมล์อยู่ที่ 161,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะรถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะลูกค้า ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะห้องโดยสารสวยๆแบบนี้แอร์เย็นๆเลยนะอาจจะให้ดูตัว โครงสร้างนิดนึงนะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ นี่ค่ะตัวอาร์ตนะคะสวยๆเรียงกันชัดๆแบบนี้นะคะนี่ รถไม่มีชนหนักมาจมน้ำหรือพลิกคว่ำเลยนะคะสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะคะไม่มีคดไม่มีงอนะคะ โครงสร้างสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะถ้าลูกค้า ดูในนี้ยังไม่อาจจะแบบอยากดูรถด้วยตัวเองนะคะเรียนเชิญเลยนะยินดีเลยค่ะมาหาแปมได้เลยที่หน้าร้านนะคะที่ร้านสนุกคานะคะอยู่ถนนร่มเกล้าเลยมาเลยยินดีเลยค่ะแต่ว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ก็ดูคลิปไปก่อนก็ได้นะคะไม่สะดวกเดินทางมาเนาะดูในคลิปก็น่าจะชัดเจนละนะคะอันนี้นะคะตัวน็อตเนียนๆสวยๆไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะคะแผ่นเพจปีผลิตจะอยู่ด้านนี้เลยนะคะ นี่มีเลขเครื่องเลขถังนะคะลูกค้าสามารถเช็คแหล่งที่มาของตัวรถได้นะ เดี๋ยวแปมขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูจุดต่อไปนะคะห้องโดยสาร ด้านหลังนะคะ แถวหลังเบาะนั่งแถวหลังอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เนี่ยค่ะเบาะสวยๆสภาพสมบูรณ์นะคะเบาะหนังเนียนๆเลยนะคะกระเป๋าจิงโจ้มีให้นะ นี่สำหรับ Mazda 2 คันนี้นะคะราคา 200,000 200,000 เท่าไหร่นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขออนุญาตค่ะ 235,000 นะคะปี 12 235,000 นะคะลูกค้า นี่ค่ะด้านหลังนะคะโลโก้ Mazda อยู่ครบนะคะลูกค้าเนียนๆนะคะตัวโครเมียมเนียนๆกิ๊กๆเลยนะคะนี่โลโก้สปอร์ตมีให้นะคะ และด้านหลังสำหรับคันนี้นะคะมีตัวสเกิร์ตมาด้วยนี่สเกิร์ตรอบคันนะสเกิร์ตรอบคันนะคะสเกิร์ตรอบคันนะคะสวยๆเลยไม่มีริ้วรอยเลยนะคะเนียนๆสวยๆแบบนี้นะ ด้านล่างก็จะมีตัวปลายท่อสแตนเลสมาให้ด้วยนะคะตัวสเกิร์ตสวยๆเลยนะคะลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมเลยสปอร์ตไปเลยนะคะฝาท้ายเปิดมาปึ้งเป็นแบบนี้นะคะ นี่ที่เก็บสัมภาระนะคะสำหรับ5ประตูก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่มีแผ่นเขาเรียกฝาครอบปิดสัมภาระนะคะ เพราะว่าด้านบนเขาเป็นกระจกเนาะเวลาปิดท้ายจะได้ไม่เห็นสัมภาระเรานะคะ ตัวน็อตเนียนๆสวยๆแบบนี้นะคะน็อตไม่ขยับไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะคะสำหรับฝาท้าย ไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะคะน็อตไม่เคยแกะแบบนี้นะคะ ไม่เคยเคลมเลยสวยๆใสๆนะคะนี่ สภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยเคาะรอยเชื่อมอะไรนะคะ ใหม่ๆกิ๊บๆเลย นะคะ นี่ไฟสวยๆเนียนๆเลยนะคะเดี๋ยวขอปิดท้ายก่อน นี่ ตัวไฟท้ายนะคะ สวยๆใสๆไม่หมองไม่เหลืองไม่ขุ่นไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ ล้อด้านขวานะคะ สวยๆเลยนะคะ ตัวโป่งล้อด้านในนะคะ ไม่มี สนิมเนาะ นี้นะคะลูกค้า โอเคนะคะ ตัวสเกิร์ตด้านข้างไม่มีริ้วรอยนะคะ ไม่มีริ้วรอยเนียนๆนะ มาดูด้านนี้กันบ้าง นี่ค่ะ ให้ดูฝั่งนี้ชัดๆไปก่อนนะคะ นี่สวยๆนะคะ เบาะหลังนะคะ พับได้นะ เผื่อว่าลูกค้าขนสัมภาระชิ้นใหญ่ใช่ไหม ก็พับลง 40-60 ได้นะคะ อันนี้มันไม่ได้แบบว่าไม่ได้เปื้อนนะคะ อาจจะเป็นแบบว่าแสงเงา แต่ว่าจะมีคราบแล้วก็ร่องรอยการใช้งานตามปกตินะคะ มันไม่ได้แบบว่าถึงกับขี้เหร่นะคะอันนี้เป็นแสงเงานะคะ อันนี้เปื้อนเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะเนี่ยค่ะทำความสะอาดสปาให้อีกรอบนึงนะคะ แต่สภาพโครงสร้างนะคะ โดยรวมถือว่าสมบูรณ์เลยนะคันนี้ในราคา 235,000 บาทนะคะ รถไม่มีชนเลยนะคะ คัดเกรด A เลย นี่ สวยๆเลยนะคะ ห้องโดยสารด้านหน้านะคะ สวยๆเลยนะคะ ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขแบบนี้ นี่น็อตไม่ขยับนะคะ ลูกค้าน็อตไม่ขยับหมายความว่าไม่เคยชนนะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยไข เพดานสวยๆสะอาดสะอ้านนะคะ อุปกรณ์ใช้ได้ตามปกติ อันนี้เป็นเสาสัญญาณนะคะ ของลูกค้าเก่า นี่ใครสนใจคันนี้โทรหาแปมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 092-283-7966 นะคะ หรือแอดไลน์หนูมาได้เลยนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ โทรหาหนูได้เลยอ่ะ สุดท้ายนะคะแปมจะพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้าง ไปกันเลย มาดูกันต่อในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะ นี่ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ เครื่องเดินเกียร์เดิมนะคะ ใหม่ๆเดิมๆนะ นี่ค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีอุบัติเหตุมาก่อนนะคะ ลูกค้า เครื่องแห้งๆเกียร์เดิมๆนะคะไม่มีการดัดแปลงเครื่องหรือว่าผ่าเครื่องใดๆมาก่อนเลยนะคะน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้ก่อนส่งมอบนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะออกรถไปก็คือใช้งานได้เลยนะคะนี่รอยอาร์สวยๆคมๆชัดๆแบบนี้เลยนะคะสภาพสมบูรณ์ค่ะอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะสมบูรณ์เดิมๆนะคะ นี่ค่ะ มาดูได้เลยนะ เนี่ยค่ะกล่องอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะสวยสมบูรณ์เลยไม่มีแตกหักหรือใดๆเลยนะคะตัวน็อตก็สวยๆเนียนๆนะคะนี่รอยอาร์ตคมๆสวยๆชัดๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ น็อตไม่ขยับนะคะไม่เคยมีชนมาเลยนะคะฝาหน้าแท้เดิมรอยอาร์ตสวยๆเนียนๆแบบนี้นะคะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงมีให้นะคะสภาพสวยสมบูรณ์ใช้งานได้ต่อยาวๆเลยนะคะ นี่ โลโก้ปั๊มตานะคะ Mazda ยังอยู่นะฝาหน้าแท้เดิมแน่นอนนะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยไขเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ นี่ค่ะ เดิมๆค่ะคุณลูกค้าได้ไปคันนี้ถือว่าคุ้มนะคะในราคาแค่ 235,000 บาทเนาะ นี่สติกเกอร์มกนะคะรอยอาร์ตคมๆกลมๆสวยๆแบบนี้นะคะโครงสร้างนะคะตรงๆไม่มีคดไม่มีงอนะ เดิมๆเลยนะคะ ใครหารถไปใช้งานต่อยาวๆนะคะผ่อนสบายๆคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่แบบแนะนำเลยนะ ใครสนใจคันนี้นะคะโทรหาแบมได้เลยค่ะที่เบอร์ 092-2837966 นะคะ หรือว่าแอดไลน์มาได้เลยยังไงรีบติดต่อมานะคะรถสวยมาไวไปไวค่ะคันนี้เพิ่งเข้านะคะ นี่ เงินเดือน 10,000 ต้นๆสามารถซื้อรถคันนี้ได้เลยนะคะผ่อนสบายๆเดือนละแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ ฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ มาดูรถจริงกับแปมได้นะคะที่ร้านสนุ๊กคาร์อยู่ที่ถนนร่มเกล้าแถวมีนบุรีค่ะ ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อรถกับแปมได้นะคะแปมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปบริการให้ถึงบ้านเลยเตรียมเอกสารไว้อย่างเดียวนะคะไม่ต้องกังวล ติดตรงไหนยังไงปรึกษากันก่อนได้ค่ะแปมยินดีให้คำปรึกษาทุกเงื่อนไขเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะฝากคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูหน่อยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวแปมจะหารถสวยๆนะคะมาให้คุณลูกค้าได้เลือกชมเรื่อยๆเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมจนจบคลิปสวัสดีค่ะ